ครับสวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะมาเปิดแบ่งนกเอ่อ ที่มันจดคูแล้วก็ใกล้ฝึกอีกสักประมาณตัวสองตัวเนี่ยครับ เอฟ ซี เมื่อวานโทรมาถามเยอะนะครับ ว่ามี นกเอ่อ กำลัง ฝึกใกล้ฝึกบ้างไหมนกประมาณขึ้นกรงแบบว่าคัดผ่านมันเริ่มขึ้นนะครับ ผมก็มาเช็คเช็คดูมีประมาณ ตัวสองตัวไงเนี่ยนะครับ ที่มันจดคูแล้วอะไรแล้วนะครับ ตัวตัวนี้ เป็นกุกเดียวเสียงกลางเพราะๆเลยนะครับ ตัวนี้ นกตัวทรงปีกล้วยสีนวลเดี๋ยวจะให้ดูตัวกันนะครับ ตัวนี้จดก็คูอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองจดให้ดูวันนี้นะครับเดี๋ยวดูตัวกันก่อน หางนี่ไม่มีหักเลยนะครับ ตั้งแต่ได้มา ตื่นกล้องตื่นกล้อง <laughs> นี่นะครับ โอ้คามดีครับตัวนี้ เสียงกลางนะครับ โยนกุกเป็นกุกเดียว ตัวนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ คูงแต่ได้มาอายุเดือน อายุกงสองเดือนนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้อายุเจ็ดเดือนได้แล้วครับอายุกงนะครับ นี่นะครับ ไม่มีช้ำนะครับ ตัวนี้ ดูครับลาย ตัวค่อนข้างโตนะครับ ตัวนี้ ตามความเรียกร้องครับนกก็ไม่ค่อยมีนะนี่ก็ นกคัดทั้งนั้นนะครับ นกคัดผมนี่ขึ้นกรงไว้นะครับ นี่นะครับ ดูคามครับ อ่าน่ะยกให้ดูแล้วครับ อ่าดูครับดูท่านใดชอบนะครับ ราคา ไม่แรงนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ เมื่อวานนี้ลงคลิปไป ไม่ทันกันนะครับ นกต่อ มี เอฟ ซี ถามว่านก คัดผ่านมีไหมนกไก่ฝึกอะครับ อันนี้เอาไปกล่อมอีกสักหน่อยก็ กลางๆช่วงข้าวเหลืองก็จะเริ่มฝึกได้ครับตัวนี้ขนเริ่มถ่ายเป็นขนบ้านนะครับ เป็นนกเออ แดง แก้มส้มนะครับ ไม่แดงแป๊ดนะครับ มีเส้นสอนิดหน่อยตัวนี้นะครับ หางไม่มีช้ำเป็นกุกเดียวเสียงกลางนะครับ ดูครับ ดู นิ่งนะครับนก นี่นะครับดูคามเอาครับ ท่านใดชอบนะครับตัวนี้ จัดได้เลยตัวที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองจดคูให้ดูนะครับ เออจะคูให้โชว์หรือเปล่านะครับให้ชมหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งครับ อ่า ครับนี่เป็นตัวที่สองที่ว่าจะเปิดแบ่งนะครับตัวนี้อายุดีแล้วนะครับ ปีครึ่งแล้ว แต่เพิ่งถ่ายเป็นขนบ้านนะครับ ปีกชิดนะครับตัวนี้ เป็นนกโทนแดงนะครับแดงแป๊ดเลยตัวนี้แดงแดงตูดส้มตูดเหลืองเลยนะครับตัวนี้ <laughs> มีอ่างหนึ่งคำมีอ่างติดหนึ่งคำนะครับเสียงเล็กนะครับเดี๋ยวตัวนี้จะจดคูให้ชมนะครับ ท่านใดชอบนะครับมีแค่สองตัวนกที่ว่า ใกล้จะฝึกได้นะครับตัวนี้เอาไป อ่า ฟิตดีๆก็เข้าพเนียดฝึกได้แล้วครับเพราะว่า อายุดีแล้วนิ่งแล้วนะครับ ปีกชิดนะครับตัวนี้ ปีกชิดดี นี่นะครับดูครับปีกชิดนั่นนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ <laughs> นกก็ไม่ก็จะมีนะครับ มาเลยมาคัดดูนกที่ขึ้นกรงไว้ ตัวนี้ปีกว่าแล้วนะครับปีครึ่งแล้ว ตัวนี้ผมต่อได้เองนะครับที่ขึ้นกรงไว้ ครับ ทรงปีกล้วยทั้งนั้นครับนก ตัวนี้มีคันลมนะครับ แต่เสียงเล็กนะครับ มีอ่างติดหนึ่งคำ เป็นบางครั้งนะครับตามอารมณ์ครับแต่มีแน่นอนเพราะว่าตอนอยู่ป่าก็มีที่ถึงเอาไว้ยังทำเป็นนกอ่าง อ่างอยู่ป่าสามนะครับ ถ้าขึ้นเต็มที่น่าจะมีถึงสามเหมือนกันครับ นี่นะครับ มีคารมตัวนี้นะครับ นี่ปีกชิดด้วยนะครับ ท่านใดชอบนะครับนก เกรดนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับโทรมาสอบถามได้ดูลายครับ ลายแน่นนะครับตัวนี้ เป็นนกแดงนะครับแดงกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ กล้องอาจจะ ไม่ค่อยชัดอะไรนะครับ นี่นะครับ ชมเอานะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองจดคูให้ดูทีละตัวนะครับ ให้ ท่านเลือกเอานะครับมีสองตัวชอบตัวไหนเสียงไหนนะครับตัวนี้เสียงเล็กตัวนั้นเสียงกลางครับ ตัวนี้จะเป็นสองกุกห้อยนานๆมีห้อยครับตอนได้มาใหม่ๆนั้นมีสองห้อยแต่เดี๋ยวนี้มันเป็น ขันกุกเดียว <laughs> นี่นะครับ ตามอารมณ์ครับ ขาสั้นๆนะครับตัวนี้ ยังไม่ขึ้นเต็มที่แต่จดคูขันทุกวันคูทุกวัน <laughs> สายภูเขาทั้งสองตัวเลยนะครับ นี่ดูครับปีกชิดตัวนี้ บางทีก็ไขว้นั่นนะครับไขว้ละ <laughs> อันใดถามหานกปีกชิดปีกไขว้ตัวนี้เลย ทรงปีกกล้วยเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอชมตอนจดคูครับจะคูหรือเปล่า นี่ครับ เมื่อกี้มีอ่างติดมาหนึ่งคำนะครับ คำที่สอง ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะครับ อ่า นี่นะครับ ขันโยนกุกเดียวนะครับ ตัวมีอ่าง อ่า นี่นะครับ เล็กนะครับ เล็กโป่งอยู่นะครับ ตัวนี้ เอาครับ มาดูตัวนี้คูครับ เมื่อกี้คูถ่ายไม่ทัน <laughs> คูอีกไหม จะคูอีกไหม ทำท่าคือครับ มันอายกล้องครับ เอาคูอยู่ครับพี่น้อง นี่ นี่นะครับ เอา นี่นะครับ นี่ ตัวนี้ใจสุดยอดครับนก นี่นะครับ นี่ เอาท่านใดชอบตัวไหนนะครับ สองตัวนี้ไว้ก็คือได้ไปนะครับ ตัวนู้นมีอ่างหนึ่งคำ นี่นะครับ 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 เอาแล้ว นึกว่าจะไม่คูให้ชมนะครับ นี่นะครับ เสียงกลางนะครับ กุกเดียว นี่นะครับ อืม สู้ดีนะครับตัวนี้ <laughs> แต่รออายุเอาไปรออายุอย่างเดียวครับ อืม เอาท่านใดชอบตัวไหนโทรมาสอบถามครับ ราคาเบาๆทั้งคู่นะครับ อันนี้เจ็ดเดือนตัวนู้นปีครึ่งครับ อ่า โอเคครับผม น่าเรียกแล้วครับ เรียกแล้ว กำลังขึ้นครับตัวนี้ อ่า เรียกแล้วครับ เรียกใส่กันแล้ว เอา นะครับ ดูครับ โชว์แล้วครับ นกคัดนะครับ เรียกแล้วนะครับ อ่า เสียงเพราะๆนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่ๆ อืม มีสองตัว ตัวคุมตะข่ายกับไม่คุมตะข่ายนะครับ <laughs> นี่ตัวนี้นะครับ เอาไปรอ รออายุนะครับ น่าจะลงปีกแล้วครับ <laughs> ลงไปนู่นละ นึกเสียดายอยู่นะครับ แต่ เอฟ ซี โทรมาเยอะนะครับ ก็เลยตัดสินใจ มา คัดดูให้อีกทีนึงนะครับ เพราะว่านก ผมคัดไว้นะครับ แต่ผมแขวนไว้หลังบ้านนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ดูนะครับ ดูลีลา โอ้โห สุดยอดนะครับ ตัวนี้ <laughs> ใจ เป็นต่อแน่นอนครับ เพราะว่าเดือนสองเดือนก็ได้มาก็จดคูเลยครับตัวนี้ อืม นะครับ ท่านใดใจเย็นนะครับ จัดได้เลย เอาไปรอนะครับ นกสายนี้นะครับ นิ่งแล้วนะครับ หางไม่มีหักเลย นกนิ่งไวก็ขึ้นไวนะครับ อ่า อ่า รับชมมานะครับ นี่ครับ อ้าว โอเคครับ โชว์ให้ได้ยินได้เห็นแล้วนะครับ อ่า ผมก็จะปิดคลิปไว้ อ่า เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ